สวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีศึกรายการมวยใหญ่เลยครับ มี
ครับ
ระหว่างโตโน่กับเป็ด
ศึกวันเจริญทองครับ
เฮ้ย ธรรมดาศึกวันทรงชัยเนี่ย
ใช่ใช่ครับ พรุ่งนี้ครับ
อ่า
ก็ หลังจากที่ผมเอาชนะไปได้แล้วครับจากมวยสากล ผมก็คิดว่ามวยไทยก็น่าจะไม่ต่างกันครับ
ชนะไป
น่าจะต่างกันเพราะว่า ผมเนี่ยซ้อมมา ตอนนี้ผมซ้อมมาสี่วันติดแล้วนะครับส่วนครูเป็ดเนี่ยเพิ่งมาซ้อมได้วันสองวันครับ ส่วนใหญ่เขาจะมาดู
อืม
ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะ ผมอาจจะ ยกหนึ่งยกสองเนี่ยน่าจะทำแต้มครับส่วนยกสามนี่ก็ น่าจะไม่ยอมให้ครูเป็ดเดินมากครับเพราะว่า ครูเป็ดก็น่าจะหมดเหมือนกัน คิดว่าน่าจะเบียดเบียดแต้มได้ถ้าจะแพ้ก็แพ้ลูกเหลี่ยมเท่านั้นครับ
ไม่ไม่ผมไม่ใช้เหลี่ยมตรงนี้ผมเน้น เน้นว่า ทำยังไงให้โดนได้คะแนนนะเพราะ กรรมการมีกรรมการด้วยนะพวกนี้
มีกรรมการด้วย
ไม่ใช่กรรมกรกรรมการ
โอเคครับมีกรรมการด้วย
กรรมการกลางไม่ไม่เข้าใครออกใครครับ
โอเค
คนเดียว
ราคาก็น่าจะ ระดับครูเป็ดครับเป็นถึงแชมเปี้ยน โลกของมวยไทยผมก็คิดว่าเขาต่อผมอยู่แล้วล่ะนะครับน่าจะประมาณ หกหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้เลย
หกหนึ่งครับ
ไม่ถ้าราคานี้กับ
ใครที่เรียนออนไลน์อยู่แทงข้างผมแทงหนึ่งได้หก ไม่ไม่เหรอไม่มีการพนัน
มวยไม่ไม่ใช่ ถ้ามวยห่างอย่างนี้โปรโมเตอร์ก็ไม่กล้าจัด
อ๋อเขาไม่กล้าจัดเขาไม่กล้าจัดครับ
ไม่จัด มันมันน่าจะคู่ขี้อะผมว่า
โอเคโอเคครับ
มีความมั่นใจขนาดไหนอะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือจะอยู่ให้ครบสามยก
สามยกอะพวกนี้ไม่ใช่ห้ายก
สามยก โอ้ห้ายกไม่ไหวครู
ไม่ไม่สามยกไม่ใช่ห้ายก
สามยกครับสามยกถ้าห้ายกนี่ผม
สามยก
ขอเวลาอีกสักสองเดือนเท่านั้นครับ
แต่ผมมาทุกวันเหมือนนะแต่ว่าผมพยายามไม่ได้ซ้อมผมพยายาม
เก็บแรงเหรอ
ดูที่ว่าเขาออกอาการลูกไหนที่ว่าเราจะแก้ทางมวยได้ ผมไม่ชอบไม่ไม่ซ้อมหนักครับผมเรื่องปกติ
นี่คือเขามีประสบการณ์นะครับเขาเป็นครูเขาก็ดูออกว่าเออผมถนัดซ้ายผมก็จบแล้วเขาปิดแต่ซ้ายผมผมก็ตายใช่ไหมครับ
อ๋อมวยซ้าย
ครับมวยซ้ายครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปแก้คืนนี้ดีกว่า
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมกลับไปบ้านนะครับเชิญชวนนักเรียนทุกคนที่เรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้นะครับ ไปดูคลิปเวลาครูเป็ดต่อยนะครับเราผมก็จะกลับไปดูเหมือนกันว่าครูเป็ดเขาต่อยเป็นประมาณไหน เพื่อพรุ่งนี้ผมก็จะได้เผื่อเอามาแบบจำว่า ท่าทางแบบนี้เขาน่าจะออกแบบนี้อะไร จะได้ดักทางไปได้ถูกครับ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ขอบคุณครับ
เจอกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาแฟนหมัดมวยมาพบกับรายการศึกวันชิงหล่อกัน ระหว่างหล่อใหญ่นะฮะฉายาสิงห์สำอางเจริญทองเกียรติบ้านช่อง แล้วก็มุมแดงนะครับหล่อเล็กนะครับ ศิลปินนักร้องล็อกเกอร์ สุดโก้นะโตโน่ภาคินนะครับเริ่มยกที่หนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็เป็นศึกชิงหล่อที่มีแฟนคลับแฟนมวยติดตามเยอะเลยนะฮะทั้งประเทศ โตโน่สกัดซ้ายไปทีหนึ่งนะครับสกัดการบุกของหล่อใหญ่เจริญทองเกียรติบ้านช่องนะครับ อยู่ฝั่งมุม ขวามือท่านผู้ชมนะครับอยู่หน้าจอนะฮะ ตอนนี้เดินหน้าเข้าไป โตโน่สกัดด้วยการเย็บ เย็บขวาที่หน้าท้องโอ้โหเจริญทองนะหล่อใหญ่อัดซ้ายเข้าไปที่ท้องอีกทีหนึ่งนะครับโตโน่คืนไม่ได้นะครับ ฟ้องกรรมการอีกแล้วนะครับโอ้โหรู้สึกว่าจะมีปัญหานิดนึงนะฮะทางหล่อใหญ่ที่ฟ้อง ตอนนี้หล่อเล็กไม่กลัวนะฮะหล่อเล็กบี้เข้าไปบี้เข้าไปเลยนะครับบี้เข้าไปติดเชือกนะฮะหล่อใหญ่ติดเชือกนะครับกระทุ้งเข้าไปอ่าทุ้งเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่งถีบยันซ้ายทีสกัดล่างอีกทีหนึ่งเตะขวาอีกทีหนึ่งนะครับเข้าไปที่ลำตัวที่หน้าขานะครับ หล่อใหญ่สกัด ด้วยการเตะซ้ายที่ลำตัวหล่อเล็กอัดซ้ายเข้าไปที่ลำตัวอีกทีหนึ่งนะครับกระทุ้งเข้าไปอีกหน้าท้องอีกทีนึงนะฮะ โอ้โหตอนนี้มันมากเลยนะครับตอนนี้หล่อเล็กไม่กลัวเลยนะครับ อาศัยความหล่ออาศัยความหล่อแล้วก็โอ้โหดารา โอ้โหแฟนแฟนละครที่มากมายเลยนะครับโอ้โหให้การเชียร์อยู่ข้างสนามตีกันกันใหญ่เลยกระทุ้งไปอีกทีนึงครับกระทุ้งเข้าไปอ่ะฟ้องกรรมการอีกแล้วนะครับ บอกว่าเป็นกระทุ้งที่ จุดผิดบุคลากรนะครับกรรมการบอกว่าไม่เป็นไรไม่ผิดกติกาหล่อเล็กบี้เข้าไป หล่อใหญ่หลังพิงเชือกนะครับหลังติดเชือกเลยครับหล่อเล็กกระทุ้งซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับเข่าขวาอีกทีหนึ่งนะครับ เดินหน้าเข้าไปอีกนะครับโอ้โหตอนนี้หล่อใหญ่ถอยไปเป็นขบวนเลยนะครับ หล่อใหญ่ถอยไปเป็นขบวนเลยครับตอนนี้ไล่แขนกันอยู่ หล่อเล็กเตะขวาไปอีกทีหนึ่ง นะครับเดินหน้าเข้าไปถีบยันไปอีกทีหนึ่ง ถีบซ้ายไปอีกทีนึงโอ้โหหล่อใหญ่ทำท่าจะออกอ่ะลีลานะครับเตะซ้ายอีกทีที่ลำตัวของหล่อเล็กหล่อเล็กกระทุ้งเข้าไปที่ขี้พ่อเลยนะครับ โอ้ยสุดยอดเลยนะครับโอ้โหหล่อเล็กนี่ไม่กลัวแล้วไม่กลัวหล่อใหญ่แล้วครับ หล่อใหญ่หลังติดเชือกนะครับหลังติดเชือกหล่อเล็กกระทุ้งเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โหเตะซ้ายอีกทีเตะขวาอีกทีหนึ่งบี้เข้าไปนะครับตอนนี้โอ้โหหล่อใหญ่ทำท่าจะลองเลยนะครับดูโอ้โหลองแล้ว โอ้โหทำเป็นผายมือบอกไม่เท่าไหร่หรอกอันนี้กอด มาอยู่ด้านหลังนะครับว่าทำท่าจะได้เสียตัวกันพอดีวัสลีนหมด ต่อยซ้ายอีกทีนึงนะครับเข้าที่ท้องโอ้โหหล่อใหญ่ตอนนี้ไม่เป็นขบวนแล้วนะครับ หล่อเล็กเดินหน้าเข้าไปอีก หล่อใหญ่เตะซ้ายไปที่หล่อเล็กคืนซ้ายอีกทีหนึ่งต้องการบางเตะขวาอีกทีหนึ่งเตะซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้โอ้โหหล่อเล็กไม่ฟังโอ้ยลูกนี้ครับโอ้โหราคาไปที่หนึ่งล้านกับ ขนมเค้กขี้เกียจเม็ดเดียวก็ไม่มีใครเอาแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้นะครับหมดยกที่หนึ่งครับโอ้โหสุดมันเลย โอ้โหขอบคุณนะฮะขอบคุณอืเขา บนเวทีเขาออกอาวุธได้เต็มที่เลยนะครับ ตอนนี้มาดูสภาพทางฝั่งมุมแดงยังโอเคอยู่นะครับมีแฟนคลับแฟนกรี๊ดกราดโอ้โหใจหมดนี่คือคณะกรรมการนะครับยอดเยี่ยมของลุมพินีสองปีซ้อนเลยนะครับ กรรมการป้อมนะครับอาจารย์ป้อม
ถ้าเดินมากกว่านี้ก็นอนแล้วผมว่า
รายการ Ten Fight Ten นะครับ
เออโดนบี้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยหายใจไม่ทัน
นะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับหล่อเล็กตอนเล็ก
ถาม มามามา
คูฮะคู
พักนานเกิน
คูด้วยความหล่อแล้วก็รอยยิ้มอ่า ราวบันไดเฮ้ยราวทู <laughs> อ่าตอนนี้หล่อใหญ่รู้สึกว่า ยกแรกนี่คะแนนเป็นรองเยอะเลยนะครับ หนึ่งล้านเหยียบขี้หมากองเดียวไม่มีใครรองแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องหาโอกาสที่จะเอาคะแนนคืนนะครับทำแต้มคืนเดินหน้าเข้าไปด้วยลีลาสับขาหลอกนั่นแน่ หล่อเล็กไม่กลัว หล่อเล็กรู้ทันอ่ะทิ่มซ้ายเข้าไปที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง นะครับเอาเป็นไงล่ะเอาฟ้องอีกแล้วนักมวยขี้ฟ้องครับนักมวยขี้ฟ้อง หล่อเล็กหล่อใหญ่เป็นนักมวยขี้ฟ้องมากเลย อ่าหล่อเล็กตัดล่างไปทีหนึ่ง หล่อใหญ่ทำท่าเย็บขวาเย็บเย็บเย็บ ออกแข้งซ้ายไปทีโดนโดนยกขาบังได้นะฮะยกบังได้ทีบยันไปอีกทีนึงนะหล่อเล็กไม่ธรรมดานิ่งมากเลยนะฮะหล่อเล็กนิ่งมากเลยโอ้โหไม่กลัวไม่กลัว อาศัยความหล่อครูโอ้โหหล่อใหญ่ไปไม่ไปแล้ว อ่าเตะสายสกัดไม่โดนฮะทีบขวายันไปอีกทีหล่อเล็ก หล่อใหญ่เตะซ้ายทีเตะขวาอีกทีหนึ่งโอ้โหซ้ายอีกทีหนึ่งอ้าวดันดันเข็นเข็นกรรมการห้ามนะฮะห้ามเข็นเกินสองกิโลเมตรนะฮะฟาว อ่าต่อยซ้ายไปอีกทีนึงที่ลำตัวเอ้าโอ้โหปาดหล่อใหญ่บอกว่าจะทำผีแรงจะน้องผีผีเก็บอ่ะ <laughs> หล่อเล็กไม่ฟันเลยครับเขาจะเอาเจ้าให้ตายเลยหล่อใหญ่เขาจะเอาเต้าขี่โพแตกเลยข่อยบ่ย่านเจ้าข่อยบ่ย่านเจ้าข่อยบ่ย่านเจ้าเจ้าสิเป็นแซมมากกับสร้างข่อยบ่ย่านเจ้าโอ้โหนี่ หล่อหล่อใหญ่บอกไอ้น้องมึงสงสารผีมั้งแต่น้องผีแก่แล้วแล้วจะดูโอ้ตายทีนี้ติดเชื้อเลยครับหลังพิงเชื้อเลยครับหล่อเล็กไม่กลัวแล้วครับอัดเข้าไปเลยครับตีซ้ายเขาตีขวาไปอีกทีหนึ่งหล่อเล็กสกัดมาเลยครับแต่หล่อเล็กไม่กลัวฮะหล่อใหญ่เขา หล่อใหญ่หลังพิงเชือกเลยครับ กรรมการยืนดูสะใจ เห็นเห็นคนเขาตีกันแล้วมีความสุข เฮ้ยเขามีแต่ห้ามอันนี้ไม่ห้ามอัดเข้าไปอัดซ้ายทีขวาที ซ้ายทีนึงครับมาซ้ายมาขวาทีนึงซ้ายทีนึงนะครับตอนนี้หล่อใหญ่ไปไม่เป็นขบวนเลยนะครับ ติดเชื้อแล้วครับอ่ะเดี๋ยวดูขยับออกมาการเลยนี่ผายมือหล่อเล็กบอกไม่กลัวตายแต่เท่เจ้ามือนี่เจ้าตายแต่เท่หล่อใหญ่เอ้ยความร้อนต้องเป็นของข่อยคนเดียวหล่อใหญ่บอกโอ้โหเห็นหล่อเล็กเสียท่านิดนึง ปีเข้ามาหวังจะเอาคืนเตะตัดกัดล่างนิดนึงไม่โดนนะครับ หล่อเล็กยกขาขึ้นบังได้นะครับ โอ้โหเข้าไปประกบเลยนะครับไปไปประกบประกบแล้วครับผลักหล่อเล็กออกไป กรรมการฟันมือให้ชกต่อ หล่อใหญ่ได้ทีนะครับได้ทีนะครับหวังจะทำก็แต้มคืนนะครับโดนถีบยันไปโอ้ยปาจิโท ไอ้ยา ไอ้หล่อใหญ่บอกว่าไอ้น้องจะทำผีแรงจะน้องเออผีแกตายเสียเลยป่ะเนี่ยโอ้เตะขวามาอีกทีหนึ่ง นะครับอ่าตอนนี้หล่อเล็กเดินเบี้ยเข้าไป หวังทำคะแนนคืนนะครับต่อยซ้ายไปเติมตัวอีกทีต่อยที่พุงกะทิอีกทีหนึ่ง นะครับต่อยก็อีกทีหนึ่งต่อยซ้ายเต็มเต็มอัปเปอร์คัตต่อยซ้ายมุมขวาอัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตขวานะครับหมดยกที่สองโอ้โห แม่เป็นไฟที่ดูเดือดมากเลยนะครับ โอ้โหตอนนี้ทางแฟนคงแฟนคลับนะทาง เอฟ ซี ไปอยู่ฝั่งทางมุมแดงหมดเลยนะครับ เพราะว่าไปอยู่ฝั่งความหล่อ พอหล่อเล็กตอนนี้ความหล่อก็กำลังล้ำหน้าอยู่นะฮะ ตอนนี้ถ้าเป็นคะแนนก็ตอนนี้ไปที่แปดสิบนะครับ แปดสิบกับกับสามสิบนะครับ <laughs> กรรมการนะฮะอาจารย์ป้อมนะครับกรรมการจอมยุยงส่งเสริมให้เขาทะเลาะกันตีกันบนเวทีนะครับเป็นกรรมการยอดเยี่ยมลุมพินีสองปีซ้อนนะครับอาจารย์ป้อมนะฮะรายการดังที่สุดก็คือ Ten Fight Ten นะครับเป็นกรรมการยอดเยี่ยม มาดูสภาพมาดูสภาพนะครับบนครับบน หล่อใหญ่บนครับ เนี่ย ดูถ้าดูให้ดีนะครับเหมือนจะร้องไห้นะครับ เอ๊ะข้างหลังไม่มี เอฟ ซี อยู่สักคนเลยเป็นไงนะ โอ้ยสงสัยไปอยู่ฝั่งทาง หล่อเล็กหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับอ่านี่บนครับบนบน บนนะครับหอบครับหอบ หอบครับ ทาง <laughs> ทางทางหล่อเล็กก็บอก เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะอัดยกนี้แหละ ยกที่สามนี่ไม่รอดแน่หล่อใหญ่เสร็จแน่ ตอนนี้ กรรมการก็มีความเป็นธรรมนะครับกรรมการ คือ แต่แต่หล่อใหญ่ชอบฟ้องฮะชอบฟ้อง ฟ้องแต่กรรมการอย่างเดียวนะครับ หล่อเล็กแทงเขาไปที่หน้าท้องหาว่าไปแทงที่จุดผลิตบุคลากร หาว่าแทงกระจับนะครับ อ่ะเรามาดูยกต่อไปนะครับซึ่งเป็นยกตัดสินนะครับ
ฝากถึงนักเรียนออนไลน์ทุกคนนะครับ
ศึก ชิงหล่อกันนะศึกชิงหล่อกันระหว่างหล่อเล็กนะครับ
ผมมันผมมั่นใจนะเรียนแล้วมั่นใจแล้ว
โตโน่นะครับล็อกสุโก้โตโน่ภาคิน
ติดต่อมาที่ผมได้บอกครูเป็ดนั่นมาเจอ
แล้วก็ ฝั่งหล่อใหญ่ก็ตำนานมวยไทยนะครับ อ่า ฉายาก็สิงห์สำอางนะครับแฟนหมัดหมัดมวยมวยรู้ดีจะได้ทองเกียรติมาช่องอ้าวดาวบันไดที่สาม <laughs> ดาวดาวที่อ่า เอาละครับตอนนี้จดจ้องกลางเวทีนะครับ ออกซ้ายทีนำไปก่อนนะฮะหล่อเล็ก ออกซ้ายนำไปก่อนหล่อขวาก็สกัดเอาโหออกซ้ายไปทีนะฮะหล่อใหญ่ยกแข้งบังได้ แต่กำลังทีบดันอีกทีนะหล่อเล็กตอนนี้อันนี้หล่อใหญ่ฟ้องอีกแล้วนะครับโอ้ยฟ้อง หาว่าเขาไปทีบไอ้กระจัดเล่ตาโลใหญ่นะจ่าจัดเล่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  หล่อเล็กไม่ฟังเลยครับ คอยบ่ได้ถีบกะคอยบ่ได้ถีบกระจับหำเจ้าเด้อ <laughs> เจ้าจะฟ้องหลายโอ้โหอัดแข้งขวามาอีกทีลัดแข้งซ้ายทีอัดแข้งขวาติดเชือกเลยนะครับโอ้โหหล่อใหญ่เพียงโดนสองหลอกลูกนี้เข้าไปฟ้องกรรมการอีกแล้ว โอ้ตายแล้วกรรมการบอกชกไปเขาเขาทำถูกกติกาแล้วโอ้อยากเป็นนักมวยที่ขี้ฟ้องอ้าวอันนี้หล่อเล็กฟ้องมั่ง ที่ฟ้องบอกว่าหล่อใหญ่ฟ้องบ่อยเหลือเกินถีบซ้ายยันไปทีถีบขวายันไปทีนึง นะหล่อใหญ่ทำท่าจะเอาคะแนนขึ้นนะครับโดนสกัดด้วยแข้งขวาอีกทีของหล่อเล็กนะฮะโอ้ หล่อใหญ่อัดซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งนะอ่าหล่อเล็กถีบยันไปที ถีบยันปีเข้ามานะครับปีเข้ามาแทงเข่าซ้ายแทงเข่าต่อยซ้ายที่ลำที่ลำตัว ต่อยซ้ายเข้าไปอีกครับโอ้เอาให้ตายไปเลยบอกหล่อเล็กบอกว่าเอาให้ตายเลยเจ้าตายเสร็จข่อยเท่ๆเจ้าเสร็จข่อยเท่ๆปีเข้าไปโอ้โหหมุนติ้วเลยนะครับหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับหล่อใหญ่ไปไม่เป็นขบวนเลยนะครับหล่อเล็กปีเข้าไปปีเข้าไปแทงซ้ายอีกทีนะครับแทงเข่าซ้ายที่ลำตัวที่ลิ้นปี่เลยครับ โอ้โหหล่อใหญ่เป็นยังไงอาการเป็นไงถอยกรูเลยครับไม่เป็นท่าเลยครับ กรรมการต้องดูนะครับจะจับแพ้หรือเปล่านะโอ้โอ้ดัดโดนลงเข้าไปที่กลางหลังอีกเม็ดนึงครับเต็มที่ถีบซ้ายทีนึงไปเข้าไปต่อยซ้ายต่อยซ้ายทีอ่ะฟ้องอีกแล้วฟ้องอีกแล้ว หล่อใหญ่นี่ฟ้องบ่อยบ่อยเป็นนักมวยขี้ฟ้องเนี่ย อ่ะหล่อเล็กไม่กลัวบอกว่าใครจะเอาเจ้าให้ตายเลย เจ้าจะมาแข่งความหล่อกับข่อยได้จังใดโอ้โหเอาใส่แลกแข่งคนละทีแลกแข่งคนละทีนะแข้งซ้ายผลักออกมาโอ้โห double double เตะเลยนะครับโอ้โหหล่อเล็กนี่โอ้โหโชว์ฝีไม้มวยไทยนะครับเต็มที่เลยครับเอาอัดเข้าไปที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง หล่อใหญ่ทำท่าจะฟ้องกรรมการอีกอัดแข้งขวาเข้ามาที่จับตัวโอ้ยหล่อเล็กอัดซ้ายทีอัดขวาทีอัดซ้ายทีขวาทีเอาไม่ไหวแล้วครับอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ซ้ายทีแทงเข่าอีกทีกอดคออัด อัดเข่าซ้ายอีกทีอัดเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งอัดเข่าซ้ายอีกทีโอ้โห รอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอดกรรมการอยู่ไหนกรรมการอยู่ไหนโอ้โหนี่โอ้โหหมดแล้วครับหมดหมดนะครับหล่อใหญ่โดนแล้วครับ หล่อใหญ่โดนแล้วครับโอ้โหหล่อใหญ่โดนหล่อเล็กบี้ครับบี้โอ้โหยกขึ้นมาเตะสกัดแล้วไม่ฟังนะไม่อยู่หล่อเล็กกระทุ้งเข้าไปอีกโอ้โหจนต่อยต่อยจนหมดแรงนะ ต่อยจนหมดแรงแล้วนะครับแต่หล่อหล่อใหญ่ยังยังอาศัยประสบการณ์กระดูกนะครับ <laughs> หล่อหล่อใหญ่โอ้ตอนนี้นัวเนี่ยไปหมดเลยครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งตอนนี้เชียร์กรูนครับอ้าวล้มลงไปทั้งสามคนเลยนะครับ ล้มลงไปทั้งสามคนเลยนะครับที่ล้มนี่ไม่โดนอาวุธนะฮะหมดแรงนะฮะเข่าอ่อน เข่าอ่อนกรรมการเรียกขึ้นมา อ่ากรรมการบอกให้ชกกันต่อ อ่าทั้งหล่อเล็กหล่อใหญ่เข้าไปประกบไปอีกทีหนึ่งต่อยซ้ายไปอีกทีนะครับหมดยกที่สามครับโอ้โหขอแจ้งปรบมือนะครับแฟนหมัดมวยโอ้โหนี่หมดนะหมดจริงๆนะฮะหมดจริงๆทั้งสองเลยนะครับทั้งหล่อเล็กหล่อใหญ่โอ้โห เนี่ยทำหล่อใหญ่ทำหน้าตาขึงขังนะครับเมื่อกี้ร้องให้ ร้องให้น้ำตาไหลคลอเลยนะฮะโดนหล่อเล็กอัดเข้าไป นี่ก็เป็นภาพสวยๆนะฮะเป็นภาพสวยๆ ที่ทั้งสองได้ซัดกันบนเวทีนะครับตอนนี้ก็ทำการเผยแพร่ไปทั่วโลกเลยครับ ดำเนินการถ่ายทอดโดยทางกูรูสเตชันนะครับ ฝากไปถึง แฟนหมัดมวยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูผลคะแนนก่อนนะครับ กรรมการจะชูมือให้ใครนะครับ
การแข่งขันแล้ว
ต้องมีการตัดสินอย่างเป็นทางการ จากคณะกรรมการป้อมนะครับอ่าหล่อเล็กชนะเรียบร้อยแล้วหล่อใหญ่ทำหน้าตางงๆนาได้เพื่อนาได้เพื่อ หล่อเล็กบอกว่าโอ้โหเป็นภาพที่สวยงามนะเป็นภาพที่สวยงาม จากยิมมวยไทยนะ ที่เหม่งใจนะถ้าอยากจะเรียนออนไลน์ก็อย่าลืมกันแล้วกันที่เว็บไซต์เจริญทองมวยไทย ดอท คอม ติดตามทางช่อง YouTube นะเจริญทอง Channel หรือว่าเพจเจริญทองยิมเหม่งจ่ายนะครับขอบคุณไปยังคณะกรรมการและก็ขอบคุณไปยังให้ผู้ให้การสนับสนุนรายการ
ผมถามหน่อยถ้าแต้มจริงๆอ่ะแพ้ไหม
จากทีมงานถ่ายทำก็กูรูสเตชัน
โดน
นะครับแล้วก็ขอบคุณนักร้องนักแสดงของเราด้วยนะครับ
ไม่จำคะแนน
นักร็อกสุดโก้นะ ร็อกอ่าร็อกเกอร์สุดโก้โตโน่พาคินนะครับนี่ก็
แต่จะให้ดีนะเสมอ
ได้ให้เกียรติกับทางยิม
แต่แต่เอ่อ
มวยไทย ของครูเป็ดที่เหม่งจ่ายของเรานะครับก็ขอบคุณไปยังคณะกรรมการนะครับกรรมการป้อมนะฮะ
เจ้าของเวทีเสมอไม่ได้
รายการ Ten Fight Ten แล้วก็เป็นคณะกรรมการลุมพินียอดเยี่ยมสองปีซ้อนเลยนะครับขอบคุณนะขอบคุณแฟนมวยแฟนคลับทุกคนทุกท่านที่ติดตามนะครับไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะฮะตอนนี้ให้ชมภาพแบบ นักมวยฟ้องนะฮะฟ้อง
กรรมการฝั่งไหนกันแน่นะ
<laughs> ไปดูนักมวยที่
ฟังแล้วรู้สึกว่าฝั่งแดงเนี่ยมีการ
ที่ฟ้องนะครับ หาทางออกคือแถครับแถ
อะไรดูฝีมือของคณะกรรมการอยู่ที่เห็นอยู่
พูดง่ายๆว่าแถ สู้เขาไม่ได้ แต่แท้นี่ <laughs> นะครับ
ผมคิดว่าลูกศิษย์ครูเป็ดนะครับนอกจากจะเรียนพวกทักษะมวยแล้วเรียนพวกทักษะพูดไปด้วย นะครับอืมฟ้องเก่งเหลือเกิน ครับขอบคุณมากครับครู
ครับหนูก็เอกของเราก็ได้จบลงไปนะฮะเดี๋ยวติดตามชมแล้วไฟต่อไป
อย่าลืมนะครับมาสมัครเรียนออนไลน์กับครูเยอะๆนะครับคนไทยอย่าให้มวยไทยหายไปนะตอนนี้ครูมวยส่วนใหญ่ก็เริ่มเป็นฝรั่งกันหมดแล้ว
สูญหาย
ผมเห็นในต่างประเทศอะไรเงี้ยครับเรายังมี บุคลากรที่เก่งๆแล้วก็เป็นตัวจริงอยู่อย่าอย่าลืมพวกเขานะครับแล้วก็ พยายามศึกษา ให้ได้เยอะๆเราจะได้แบบเอาไว้สอนกันรุ่นต่อรุ่นนะครับไม่ได้ให้มันหายไป
รบรบกวนไปด้านนู้นหน่อยไปเอาผ้าเลยเอาตัวนี้ชุดนี้เลยชุดนี้เอาผ้าเดี๋ยว